สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน เดี๋ยวเราไปทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z นี่ก็คือเพลง A B C ขอให้เธอร้องตามฉันที A Apple
A Apple.
B Boy
B Boy.
C Cat
C Cat.
D Dog
D Dog.
E Elephant
E Elephant.
F Fish
F Fish.
G Goat
G Goat.
H Horse
H Horse.
I Eagle
I Eagle.
J Jet
J Jet.
K Kite
K Kite.
L Lion
L Lion.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z นี่ก็คือเพลง A B C ขอให้เธอร้องตามฉันที M Monkey
M Monkey.
N Nest
N Nest.
O Orange
O Orange.
P Pen
P Pen.
Q Queen
Q Queen.
R Rabbit
R Rabbit.
S Sheep
S Sheep.
T Train
T Train.
U Umbrella
U Umbrella.
V Van
V Van.
W Watch
W Watch.
X X-ray
X X-ray.
Y Yo-yo
Y Yo-yo.
Z Zebra
Z Zebra.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z นี่ก็คือเพลง A B C ขอให้เธอร้องตามฉันที
ค่ะ เราได้ทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z กันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ตัวอักษรตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือตัว U ค่ะ ตัว U นะคะจะมีสองตัวคือ
ยูพิมพ์ใหญ่ค่ะ
และ U พิมพ์เล็กค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันนะคะ เด็กๆสะกดตามคุณครูเลยนะคะ U M B R E Double L A Umbrella แปลว่า
ลงค่ะ
เรามาฝึกเขียนตัว U กันบ้างนะคะ เริ่มจาก U พิมพ์ใหญ่ก่อนเลยนะคะ เด็กๆสังเกตลูกศรให้ดี มีตัวเลขอยู่ด้วยนะคะ เริ่มจากเลขหนึ่งเลยค่ะ ลากลงมาเลย เสร็จแล้วโค้งไปนะคะ และลากขึ้นไปเป็นเส้นตรงเลย ตัวนี้คือตัว U พิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเขียนตัว U พิมพ์เล็กนะคะ U พิมพ์เล็กจะเขียนคล้ายๆกับ U พิมพ์ใหญ่เลย ลากเป็นเส้นตรงลงมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วโค้ง แล้วก็ลากเป็นเส้นตรงขึ้นไป U พิมพ์เล็กจะมีหางลงมานิดนึงนะคะ เรามาเขียนกันอีกรอบนะคะ ตัว U พิมพ์ใหญ่นะคะ ลากเป็นเส้นตรงลงมาก่อนเลย เสร็จแล้วโค้งขึ้นไปนะคะ U พิมพ์เล็กนะคะ ลากลงมา มีหางนิดนึงนะคะ ค่ะ เรามาฝึกเขียนตัว U ในแบบฝึกหัดของเราบ้างนะคะ หน้านี้ให้นักเรียนฝึกคัด อ่านและเขียนตามรอยปะนะคะ เริ่มจากรอยปะด้านบนก่อนเลยนะคะ ตัว U พิมพ์ใหญ่ เริ่มจากเลขหนึ่งเลยนะคะ ลากเป็นเส้นตรงลงมา โค้งขึ้นไปเลยนะคะ U พิมพ์ใหญ่ต่อมา U พิมพ์เล็กนะคะ เขียนคล้ายๆกันเลย แต่ว่าตัว U พิมพ์เล็กจะมีหางมานิดนึงนะคะ ต่อมาด้านล่าง ฝึกเขียนตามรอยเส้นปะนะคะ คู่กันเลยตัว U พิมพ์ใหญ่และตัว U พิมพ์เล็กนะคะ ตัว U พิมพ์ใหญ่เขียนให้เต็มบรรทัดเลยนะคะ ส่วนตัว U พิมพ์เล็ก เขียนแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ บรรทัดที่สองนะคะ ฝึกเขียนตัว U พิมพ์ใหญ่ บรรทัดสุดท้ายนะคะ ฝึกเขียนตัว U พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆฝึกเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะ หน้าที่สองนะคะ ให้นักเรียนฝึกคัด อ่านและเขียนตามรอยปะนะคะ เด็กฝึกเขียนตัว U ตามรอยเส้นปะด้านบนก่อนเลยนะคะ U พิมพ์ใหญ่และ U พิมพ์เล็กนะคะ ต่อมาด้านล่างนะคะ จะเป็นคำศัพท์ เด็กๆมาฝึกอ่านคำศัพท์พร้อมๆคุณครูก่อนนะคะ คำที่หนึ่ง U M B R E double L A umbrella แปลว่าร่มค่ะ เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นปะเลยนะคะ ฝั่งนี้เด็กๆก็ฝึกเขียนเองนะคะ เด็กๆสะกดไปด้วยค่ะ U M B R E double L A นะคะ ต่อมาคำที่สองนะคะ เด็กๆสะกดตามคุณครูเลยค่ะ U P up แปลว่าขึ้นค่ะ ต่อมาคำที่สามนะคะ U N C L E uncle แปลว่าคุณลุงค่ะ ต่อมาคำสุดท้ายนะคะ U N D E R under แปลว่าข้างใต้ค่ะ เด็กๆฝึกเขียนให้ครบทุกคำเลยนะคะ แผ่นสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำและเขียนตามรอยปะนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะก่อนเลยค่ะ U P up แปลว่าอะไรคะ up แปลว่าขึ้นค่ะ เด็กๆก็ลากเส้นมาหาเลยนะคะ ต่อมาคำที่สองค่ะ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ U M B R E double L A umbrella แปลว่า แปลว่าล่มค่ะ ลากเส้นไปหาล่มเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยเส้นปะให้ครบทุกคำเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมโยงเส้นด้วยค่ะ ค่ะ เด็กๆได้ฝึกเขียนตัว U พิมพ์ใหญ่ U พิมพ์เล็กและคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะสู้ๆนะคะเด็กๆคุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ หมั่นทบทวนฝึกเขียนบ่อยๆนะคะจะได้จำได้ดีค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณครูปิ๊กและคุณครูแตงกวาต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
A few moments later.
ค่ะ วันนี้คุณครูมีหนังสือมาแนะนำเด็กๆอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้คือแบบฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ จะคล้ายๆกับเล่มแบบฝึกอ่านภาษาไทยเลยนะคะ เด็กๆจะต้องใช้จนถึงอนุบาลสามเลยนะคะ ฝากเด็กๆช่วยดูแลรักษาด้วยค่ะ หนังสือเล่มนี้ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ จะได้นำกลับไปบ้านทุกวันศุกร์ นำกลับไปท่องคำศัพท์สัปดาห์ละสามคำนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกนะคะ เด็กๆเปิดไปที่บทที่หนึ่งเลยค่ะ หน้านี้นะคะ เราจะเจอบทที่หนึ่ง คำศัพท์ที่เด็กๆจะต้องท่องสัปดาห์นะ สัปดาห์นี้นะคะ มีสามคำก็คือ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ O N E one หนึ่ง ต่อไปนะคะ T W O two สอง คำต่อไปนะคะ T H R W E three สาม อีกหนึ่งรอบนะคะ O N E one หนึ่ง T W O two สอง T H R W E three สาม สามคำนะคะ เด็กๆท่องไปแล้วสามคำ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยขีดเส้นไว้ให้เลยนะคะว่าอันนี้เป็นของสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ เมื่อเด็กๆท่องเสร็จแล้ว เปิดกลับไปที่หน้านี้นะคะค่ะ เมื่อเด็กๆท่องเสร็จแล้วนะคะ เปิดกลับมาที่หน้าแรกจะเจอหน้านี้นะคะ เราจะเริ่มบันทึกที่ช่องที่หนึ่งนะคะ มีวันที่บทที่คำศัพท์ที่เด็กๆท่องนะคะ เล่มนี้นะคะ เด็กๆไม่ต้องบันทึกทุกวันนะคะ ให้เลือกบันทึกวันใดวันหนึ่งก็ได้ สมมุติวันนี้ คุณครูบันทึกเป็นวันที่สองกันยายนนะคะ คุณครูเขียนวันที่ลงไป บทที่หนึ่ง คำศัพท์ที่ท่องก็คือ O N E วันหนึ่งนะคะ T W O ทู สอง และ T H R E E T สาม นะคะ เด็กๆก็ดูว่าเด็กๆท่องได้คล่องเลยโดยที่ไม่ต้องเปิดหนังสือเลยหรือว่าไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่แนะนำเลยนะคะ เด็กก็ใส่เครื่องหมายถูกในช่องนี้ได้เลย หรือว่ายังไม่คล่องก็คือยังต้องเปิดหนังสือดู หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแนะนำอยู่ก็ติ๊กในช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วลงชื่อผู้ปกครองเลยค่ะ เหมือนเดิม เด็กๆท่องกับใคร กับคุณพ่อคุณแม่ กับคุณแม่ก็ใส่ชื่อคุณแม่นะคะ หรือว่ากับคุณพ่อก็ให้คุณพ่อเซ็นชื่อได้เลยนะคะ เล่มนี้ คุณครูอยากให้เด็กๆได้ทบทวนทุกวันเลยนะคะ ฝึกท่องไปเรื่อยๆทุกวันเลย แล้วเด็กๆก็จะจำได้นะคะ เด็กๆท่องไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเครียดนะคะ ค่อยๆทำไป คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ